29เป็นไง เขาบอกว่าเลข29เป็นเลขเขาเรียกว่ามีพี่น้องต่างมารดาต่างพ่อต่างมารดาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วกันมีพี่น้องต่างมารดา ต่างพ่อได้ คือคนที่เป็นเลข29ส่วนใหญ่มีโอกาสที่จะมีคนอุปถัมภ์แล้วก็เรียกคนอื่นเป็นพ่อบุญธรรม หรือพ่อเลี้ยง หรือแม่เลี้ยงมันประมาณนี้ตลอดชีวิตมันถูกกำหนด คนที่มีเลข29เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้ว ถือว่าเป็นคนที่ กินน้อย แต่อ้วนง่าย อะไรเงี้ย หรือ เขาเรียกว่า ไม่ค่อยกินนะแต่ทำไมน้ำหนักมันขึ้น แซนดี้วิลสันบอก24ใจเย็น29เนาะใช้พลัง6พยางค์เนาะ29ต้องระวังอย่างหนึ่งนะจะต้องไป เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เป็นอบายมุข ความหมายก็คือต้องระวัง หรือใช้ชีวิตอยู่ใกล้พวก กลางคืนงานกลางคืน9เป็นคนเขาเรียกว่ารักสบาย คือ29รักสบายความหมายก็คือแบบ ฉันจะต้อง อยู่ดีกว่าเดิม หรือเอางี้ดีกว่าสมมุติเนาะเวลาไป นั่งรถเมล์ไม่เอานั่งแท็กซี่ดีกว่า เอาเขาไปรถติดไม่เอาไปเรือดีกว่า คือแบบ ไม่ชอบการลำบาก แต่สู้นะแต่ชีวิตจะต้องดีกว่าเดิมเรื่อยๆคิดดีกว่าเดิมเรื่อยๆฉันจะต้องดีกว่าเดิมบ้านฉันไม่มีน้ำถังไม่มีน้ำประปาใช่ไหมจะต้องมีน้ำประปาได้ ไฟไม่เคยเข้าจะต้องเข้าบ้านฉันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่คน29เนาะคนเกิดวันที่29ส่วนใหญ่ก็โอเคต้องเขาเรียกว่า เอาแต่ใจตัวเอง <laughs> แต่ไม่รู้ตัวนะคนแบบนี้ หมายถึงว่าเขาก็เป็นคนแบบจอมบงการ24ส่วนใหญ่เป็นลูกคนกลาง หรือเป็นคนที่เขาเรียกว่าให้คนอื่นไปก่อน ให้พี่ไปก่อนให้น้องไปก่อน เป็นคนเขาเรียกว่าเสียสละ ตลอดเวลา คือเรากินทีหลังได้ กินทีหลังได้หรือ เขาเรียกว่า ให้พ่อแม่ให้คนอื่นอยู่สบายก่อน เรายังไหวอยู่ ชอบพูดคำว่ายังไหวอยู่ เราเป็นคนอย่างนั้น24 24เนี่ยมันเป็นคนโชคดีอย่างคืออะไรรู้ปะ เขาเรียกว่า ได้สามีรักสามีดี ความหมายก็คือ เขา take care คือ พื้นฐานคน24นะ เขาเรียกว่าความดีของเราจะทำให้ปกป้องให้เราเจอคนดีๆ24ต้องอยู่ไกลบ้านจนถึงต่างประเทศ แต่โชค คือชีวิตต้องห่างไกลลูก แต่วันหนึ่งจะได้ใกล้ชิดกัน ด้วยภารกิจด้วยงานด้วยชีวิตที่มันต้องแบบพลิกผัน เนาะ ฉะนั้นคนเกิด24วันที่24ก็ ญาติเยอะ ญาติเยอะในความหมายคนอื่นไม่เยอะเหมือนเรานะเราเยอะ ทั้งหมู่บ้านนี่รู้จักกันหมดทั้งตำบล <laughs> ความหมายก็คือไปไหนยกขโยงขึ้นรถกระบะเลยดีกว่าไหม คือแบบ ถ้าไม่งั้นอยู่บ้านเดี๋ยวก็มีคนมาหาเต็มบ้านอ่ะ24ก็ได้คนมาหาเต็มบ้านหรือถึงจะไปอยู่ต่างประเทศมีสามีแล้วนะเดี๋ยวก็มีคนมาหาเต็มบ้าน แต่อย่าลืมนะเพื่อนๆชอบมาหาที่บ้าน เป็นจุดศูนย์รวมคนเต็มบ้าน โดยเฉพาะเรื่องกินเรื่องเลี้ยง หมายเลข26เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนทำงานเป็นข้าราชการ ทำงานประจำ หรือทำงานออฟฟิศที่แบบ ไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรแบบง่ายๆ เป็นคนที่เขาเรียกว่า บ่นเบื่อแต่อยู่กับมัน เข้าใจความหมายนะบ่นเบื่อแต่อยู่กับมัน แล้วก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นโรคแพ้ฝน อันไหนที่เด่นก็จะบอกเนาะภูมิแพ้ อากาศเปลี่ยนปุ๊บมาละฟึดฟัดฟึดฟัดอากาศเปลี่ยนปุ๊บแล้วผื่นมาละอะไรเงี้ย บวมละอะไรเงี้ย ประมาณนี้แล้วก็ประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติ แต่ถ้าคนโชคไม่ดีนะคนนี้ต้องมีการทำอะไรกับมดลูก รังไข่ ไม่ดี มดลูกรังไข่อะไรไม่ดี ถ้าหนักสุดก็เนื้อเอาออก เบสบอกเกิดวันที่26เป็นคนเรียบร้อย เป็นคนเรียบร้อยดูอ่อนอ่อนหวานก็จริง แต่ ฉันไม่ได้หวานอย่างนั้นหรอก หน้าฉันหวานไปอย่างนั้นแหละ เข้าใจเนาะฉันลุยจะตาย นะคนคิดว่าฉันหน่อมแนม ฉันยิ่งกว่าลุยเธอยังไม่รู้จักฉันดีพอ เข้าใจเนาะฉะนั้นเป็นคนหนักเบาเอาสู้เนาะแล้วก็แบบไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆมีความอดทนอึดสูง วันที่26วันที่26จะเป็นคนประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อต้องมีสามีดีให้ได้ แล้วชีวิตจะดี เนาะ เห็นอย่างนี้แต่แบบหาคู่ยากขอโทษด้วยนะ หมายเลข3กำหนดไมโครชิป6พยางค์เริ่ม เขาบอกว่ารักพ่อแต่พ่อ เขาเรียกว่ามีความผูกพันก่อนเดี๋ยวผูกพันกับพ่อแต่ คนอีกส่วนหนึ่งมันจะต้องเกี่ยวอะไรกับพ่อเราอ่ะ เขาเรียกว่ามีความผูกพันมากแล้วก็บางคนก็มีความเสียใจมาก เสียใจมากกับพ่อ แล้วก็ที่สำคัญ คนกลุ่มนี้พ่อมีโอกาสเสียชีวิต แบบ <coughs> ก่อนวัยอันควร เขาเรียกว่าพ่อจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรก่อนเวลา เป็นคนรักครอบครัว รักมาก ดูแลคน ตั้งแต่ ทุกคนเลยดีกว่าชีวิตเกิดมาเพื่อดูแลคนอะ เป็นคนเขาเรียกว่าเก็บอารมณ์ เก็บกด แต่ไประเบิดที่อื่นนะ ไประเบิดเรื่องของฉัน จริงๆมันมีอะไรเยอะกว่านั้นเนาะเอาสรุปอีกนิดนึงแล้วกันว่า ดวงเนี้ยเขาเรียกดวงรวย ได้แต่ เสียเรื่องเดียวเรื่องคู่ เสียเรื่องคู่ เท่านั้นเอง เนาะ เป็นคนขยันมากแต่ ยึดมั่นสิ่งที่ตัวเองทำจนถึง วินาทีสุดท้าย ก็หมายเลข3ก็ถือว่าดีนะในนี้ มีความผูกพัน พ่อต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควรหรือเร็วมากเร็วกว่าปกติเนาะ แล้วก็คู่ครองไม่ดีความหมายก็คือทำให้เสียใจ เสียเรื่องคู่มากกัญญาบอกว่าแม่นมากค่ะเห็นไหม แม่นมากลูกชายคนโต โอ้โหแม่นมากค่ะ ติ้งสุโขทัยบอก แม่นทุกคำเลยครับพ่อ แต่อย่าลืมนะว่าสิ่งหนึ่งก็คือเขาเป็นคน คิดดี แล้วก็ทำเพื่อครอบครัว ครอบครัวมาอันดับหนึ่ง แต่เสียแค่เรื่องคู่เท่านั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือก คนพวกนี้ไม่มีสิทธิ์เขาเรียกตกกระจายพลอยโจร คือคนอย่างเงี้ยมันคนเขาเรียกว่าจริงๆอ่ะเป็นคนที่ คุณนายนะ เป็นดวงคุณนาย ยิ่งแก่ ยิ่งมีอายุ ยิ่งอยู่สบายยิ่งรวย จบ